หน่วยที่สามนะคะฟ้อนรำม่วนใจค่ะหลังจากจบหน่วยการเรียนนี้นะคะนักเรียนจะสามารถบอกประวัติที่มาเนื้อร้องและทำนองเพลงฟ้อนเงี้ยวได้มีทักษะในการปฏิบัติท่ารำฟ้อนเงี้ยวเห็นความสำคัญเอาใจใส่ในการเรียนรู้และฝึกปฏิบัติฟ้อนเงี้ยว เรามาทวนนาฏยศัพท์กันนะคะการทำท่าทางต่างๆในหน้าที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ประวัติความเป็นมาของฟ้อนเงี้ยวนะคะจะเป็นการแสดงพื้นเมืองของภาคเหนือของชาวเขาเผ่าหนึ่งค่ะเรียกว่าเงี้ยวนะคะเป็นการเล่นฟ้อนรำเพื่อความสนุกสนานค่ะต่อมานะคะชาวเชียงใหม่ค่ะได้นำมาฝึกหัดและปรับปรุงให้เข้ากับท้องถิ่นนางละมุนยามาคุปนะคะผู้เชี่ยวชาญการสอนนาฏศิลป์กรมกรมศิลปากรเนี่ยได้มีโอกาสไปสอนละครที่คุ้มเจ้าหลวงเจ้าแก้วนวรัตน์ผู้ครองนครเชียงใหม่ค่ะก็เห็นการฟ้อนเงี้ยวนะคะซึ่งเรียกตามภาษาพื้นเมืองว่าเงี้ยวปนเมืองของคุ้มเจ้าหลวงซึ่งมีนางหลงบุญจูหลงเป็นผู้ฝึกสอนค่ะก็ได้นำลีลาท่ารำฟ้อนเงี้ยวเนี่ยมาปรับปรุงขึ้นใหม่ตามแบบนาฏศิลป์ไทยค่ะและก็บรรจุไว้ในหลักสูตรวิชานาฏศิลป์ในพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ลักษณะการแสดงเน้นความสนุกสนานนะคะเป็นบทอวยพรค่ะอาราธนาพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เทพยดาสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้ปกป้องคุ้มครองอวยชัยให้พรนะคะเพื่อความเป็นมงคลค่ะ ดูรูปการแต่งกายได้เลยนะคะอุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงค่ะในนะคะกิ่งไม้ค่ะ เครื่องดนตรีใช้วงปี่พาทย์เครื่องห้าค่ะบทร้องจะอยู่ที่หน้าสามสิบนะคะแล้วก็การแสดงประกอบท่ารำค่ะจะอยู่ที่หน้าสามสิบเอ็ดนะคะเป็นต้นไปค่ะ อ่าค่อยๆดูท่ารำนะคะสามสิบเอ็ดถึงสี่สิบสี่เลยนะคะ อ่าเรามาทวนกันค่ะการแสดงฟ้อนเงี้ยวเป็นการแสดงของภาคเหนือนะคะนำมาปรับปรุงท่ารำให้สวยงามเป็นการขอพรพระรัตนตรัยเทวดาให้คุ้มครองชุมชนนะคะ อ๋อแล้วก็เป็นการขอพรให้เทวดาเนี่ยคุ้มครองผู้ชมทั้งหมดนะคะ ต่อมาเป็นหน่วยที่สี่ค่ะสร้างสรรค์งานละครหลังจากจบหน่วยการเรียนนี้นะคะนักเรียนจะเข้าใจองค์ประกอบของละครค่ะสามารถระบุลักษณะของเค้าโครงเรื่องได้นะคะมีส่วนร่วมในการเลือกและเขียนเค้าโครงเรื่องสามารถอ่านบทละครสั้นและก็ฝึกทักษะในการแสดงละครสั้นค่ะ องค์ประกอบของละครมีอะไรบ้างนะคะทัศนศิลป์ดนตรีการออกแบบเครื่องแต่งกายค่ะนะคะก็จะมีองค์ประกอบของศิลปะแขนงอื่นๆมาร่วมด้วยนะคะ องค์ประกอบที่สำคัญค่ะสามอย่างนะคะบทละครการแสดงและก็ผู้ชม บทละครค่ะเป็นเรื่องราวที่นักเขียนบทละครสร้างขึ้นจากจินตนาการก็จะนำบทละครนี้ไปใช้ในการแสดงนะคะสองค่ะการแสดงค่ะเป็นการนำบทละครหรือนำเรื่องราวมาตีความและก็นำเสนอแก่ผู้ชมนะคะสามค่ะผู้ชมหรือผู้ดูละครค่ะเป็นผู้ที่รับรู้คุณค่าของละครเรื่องนั้นๆนะคะ องค์ประกอบของบทละครมีเค้าโครงเรื่องนะคะลำดับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ตัวละครค่ะผู้กระทำและก็ผู้รับผลของการกระทำนั้นๆสามค่ะความคิดหลักหรือแก่นเรื่องก็คือแง่คิดนะคะว่าละครเรื่องนี้ต้องการสื่ออะไรแก่ผู้ชม สี่ค่ะการใช้ภาษานะคะเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวสะท้อนออกมาทางคำพูดบทร้องหรือว่าบทเจรจานะคะ ในหน่วยเรียนนี้ค่ะนักเรียนจะได้เรียนรู้ด้านเค้าโครงเรื่องซึ่งเป็นองค์ประกอบที่จะนำไปเป็นพื้นฐานในการสร้างละครต่อไปนะคะ เค้าโครงเรื่องคืออะไรนะคะลำดับขั้นตอนการดำเนินเรื่องค่ะจะมีเหตุการณ์ตอนต้นตอนกลางตอนจบ การวางเค้าโครงเรื่องนึกง่ายๆค่ะมันก็คือการวางเหตุการณ์ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรทำไมนะคะ เริ่มเลยค่ะหนึ่งการเปิดเรื่องปูพื้นฐานเรื่องแนะนำตัวละครมีฉากสองค่ะพัฒนาการไปสู่ความยุ่งยากก็คือเริ่มทำให้ตัวละครเนี่ยมีปัญหามีอุปสรรคต่างๆนะคะสามค่ะจุดแตกหักหรือว่าจุดสูงสุดเป็นจุดหักเหของเรื่องนะคะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างใดอย่างหนึ่ง สี่ค่ะการคลี่คลายพอมันถึงจุดแตกหักนะคะหรือว่าจุด หนักเด่นสุดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการคลี่คลายทำให้ปัญหาทุกอย่างจบไปค่ะถ้าคลี่คลายไปในทางที่ดีก็จะจบแบบ happy ending ใช่ไหมคะมีความสุขแต่ถ้าเกิดคลี่คลายซึ่งนำไปสู่ตอนจบว่าพระเอกนางเอกตายการสูญเสียเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการจบที่โศกเศร้านะคะ อ่ะบทที่ห้าค่ะการจบค่ะเป็นช่วงสุดท้ายของเรื่องนะคะเรื่องจบลงอย่างสมเหตุสมผลนะคะการสร้างละครบ้างค่ะวัตถุประสงค์ค่ะเราต้องกำหนดวัตถุประสงค์ของเรื่องให้ชัดเจนเช่นจะสะท้อนเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรสิ่งแวดล้อมหรือว่าความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวหรือว่าการคบเพื่อนนะคะ มีการลำดับเรื่องนะคะฉากเวลาค่ะฉากคือสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์นั้นๆเช่นเนื้อเรื่องนี้เกิดที่ตลาดอย่างเงี้ยค่ะฉากก็คือตลาด เวลาค่ะยุคสมัยค่ะจะเป็นสมัยโบราณสมัยใหม่หรือเป็นเรื่องในอนาคตก็ได้ ภาษาที่ใช้ก็ต้องให้เหมาะสมกับฉากสถานการณ์ตัวละครนะคะ ก็จะมีตัวอย่างบทละครสั้นในหน้าที่ห้าสิบเอ็ดค่ะระหว่างแม่กับนิดาพูดคุยกันนะคะ อ่ะบทสรุปนะคะกิจกรรมจะอยู่ที่หน้าห้าสิบห้าค่ะให้นักเรียนคุยกันนะคะว่าละครเนี่ยมีองค์ประกอบสำคัญอะไรบ้างนะคะเค้าโครงเรื่องคืออะไรนะคะแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยชมการแสดงละครสั้นมาหนึ่งเรื่องและวิเคราะห์ว่ามีการดำเนินเรื่องเป็นอย่างไร ต่อมาค่ะจะเป็นหน่วยที่ห้าค่ะ